วันนี้จะ บรรยายเรื่องหลักคิดหลักธรรม <laughs> หลักคิดหลักธรรม
ครับ
หลักคิดหลักธรรมจริงๆแล้วเนี่ย เกิดจากวันนั้นไปที่วัดบวรแล้วมีโยมอุบาสิกาท่านหนึ่งมีความทุกข์ใจนะ
ครับ
ท่านบอกว่าท่านไปปฏิบัติ ทำแล้วไม่ได้ผลอะไรยังไงก็ไม่ทราบก็ยังทุกข์เหมือนเดิม <laughs> เนี่ย ก็เลยให้วิธีคิดเขาไป ปรากฏว่าเขาก็มีดีขึ้นนะเขาเข้าใจธรรมะขึ้น ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
โอเค หลักคิดหลักธรรมในวันนี้ จะเป็นที่จริงแล้วมันมีว่าจะเสริมไปอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ ธรรมะอยู่ที่ไหนนะ
ครับได้ครับ
เอาหลักคิดหลักธรรมก่อน ในทางโลกนั้น ได้วางหลักคิดไว้หลายอย่างนะ คิดแบบนักการเมืองคิดแบบนักวิทยาศาสตร์คิดแบบนักธุรกิจหรือคิดแบบนักวิชาการ <laughs> อะไรต่างๆนี่หลักคิดทางโลก ความคิดเหล่านี้ไม่มีที่สิ้นสุดนะต้องคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อมาสนองกิเลสตัณหาของมนุษย์นะตามความต้องการ ก็ต้อง คิดอยู่เรื่อยๆไม่รู้จักจบสิ้นอันนี้เป็นความคิดทางโลก
ครับ
เต็มไปด้วยโลภโกรธหลง แต่ว่าวันนี้ เป็นแนวคิดของพระพุทธศาสนา เป็นหลักคิดของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าวางแนวคิดเอาไว้ว่า หลักคิดในทางพุทธศาสนานั้นน่ะท่านให้คิดในสิ่งที่เป็นธรรม คิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์และมีเมตตา ประกอบด้วย สิ่งที่เป็นประโยชน์และมีเมตตาและเป็นสิ่งที่ดีนี่ความคิดทางพุทธศาสนาแล้วก็เป็นไปเพื่อละกิเลสนะอันนี้ความคิดทางพุทธศาสนาท่านได้คิดอย่างนั้น นะ ท่านวางหลักคิดเอาไว้ก็มีหลักธรรมต่างๆเอามาให้เราคิดพิจารณาโดยเฉพาะกรรมฐานนะ
ครับ
โดยเฉพาะแนวกรรมฐาน พระเจ้าบอกว่า ท่านให้หลักคิด ในการดำเนินชีวิตง่ายๆก็คือหนึ่งหลักกรรม ให้คิดหลักกรรมเสียก่อน ในชีวิตมนุษย์มีความทุกข์มากมายเกิดจากสาเหตุต่างๆมากมายแต่ว่าสาเหตุเหล่านั้นบางทีเราไม่อาจจะรู้ได้ท่านเลยให้ เอาหลักกรรมให้คิดก็คือคำว่ากรรมให้เข้าใจคำว่ากรรมยอมรับคำว่ากรรม แล้วชีวิตก็จะมีความสุข แล้วก็ทำให้ คลายทุกข์ได้นะอันที่สองก็คือให้แผ่เมตตาจิตนะ ให้ตั้งจิต คิดถึง พรหมวิหารสี่คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อันนี้ทำให้จิตใจสงบเร็วขึ้นเหมือนกัน อันที่สามก็คือ ภาวนา หลักกรรมหลักเมตตาแล้วก็หลักภาวนาก็คือให้ปลง ให้ปล่อยวางกับธาตุสี่ขันธ์ห้า คือให้คิดบ่อยๆพระเจ้าท่านให้คิดเรียกวิตกวิจารณ์คือคิดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆเนี่ยมันจะมีผลมากๆเลย ถ้าเราไม่พิจารณาบ่อยๆคิดบ่อยๆคิดเรียงลำดับแล้วมันก็คงเป็นไปได้ยากนะ อันนี้หลักคิดหลักธรรมในทางพุทธศาสนาคือเน้นเลยว่าหนึ่งให้เข้าใจกฎแห่งกรรมให้รู้จักกฎแห่งกรรมอันที่สอง ให้เจริญเมตตาภาวนาจิตอันที่สามก็คือ ให้ภาวนาปล่อยวางรู้จักปล่อยวางรู้จักละกิเลส ก็คือทำไมถึงให้พูดเรื่องกฎแห่งกรรมให้คิดในหลักกฎแห่งกรรม เพราะว่า เรื่องบางเรื่องในชีวิตนี้มันไม่ได้เกิดจากเราแต่มันก็มีอะไรที่เข้ามาทำให้เราเป็นทุกข์ นี่อันนี้ท่านให้คิดอย่างนี้ พยายามทำความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมนะ นี่หลักคิดในทางพุทธศาสนา ถ้าแผ่เมตตาจิตทำจิตสงบสะอาดจิตที่ไม่มีโลภโกรธหลงจิตที่ไม่มีการจองเวรอาฆาตพยาบาทเป็นจิตที่สงบอ่อนโยนละมุนละไมมาก ใครเห็นก็ชื่นชมคนที่มีเมตตาจิตอยู่ตลอดเวลานะ มันจะมีความรู้สึกอบอุ่นไว้ใจอะไรประมาณนี้ตัวเองก็มีความสุขนะนี่คือการเจริญเมตตา แล้วก็หลักกรรมหลักภาวนาอันนี้เป็นพื้นๆแต่ว่าสรุปให้ เข้าใจง่ายๆให้นำไปใช้ได้เลยก็คือหลักกรรมหลักเมตตาหลักภาวนาสามอย่างนี้เป็นหลักคิดในทางพุทธศาสนา เพราะแนวคิดในทางพุทธศาสนานั้นเป็นไปเพื่อละปล่อยวางเป็นไปเพื่อผ่อนคลายเป็นเพื่อละกิเลสไม่ได้เป็นไปเหมือนความคิดทางโลกที่ คิดสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมากมาย <laughs> มันก็เลยมีแต่ความทุกข์นะ ถ้าเราคิดในหลัก คิดหลักธรรมในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันมีผลต่อ EQ นะ EQ และ MQ มนุษย์จะดีขึ้น ทางโลกนั้นเน้นแต่ IQ อย่างเดียวแต่ทางพระเนี่ยเน้น EQ MQ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องพวกนี้ชีวิตก็คงไม่มีความสุข <laughs> อันนี้หลักคิดในทางพุทธศาสนา พระเจ้าท่านย่อลงให้เหลือแค่นี้แหละ สามข้อเนี่ยให้อาจจะพิจารณาดูว่าอันนี้สำคัญมากๆถ้าเราไม่พิจารณาสามข้อนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาและชีวิต <laughs> ก็พอดี ไปเห็นเหตุการณ์นั้นโยมเขาถามเรื่องการปฏิบัติธรรมเขาปฏิบัติธรรมแล้วเขามีความทุกข์อยู่ก็เลยให้หลักคิดตรงนี้ไป ปรากฏว่า เขาดีขึ้นแล้วก็เข้าใจเพราะว่าเขาไปนั่งสมาธิอย่างเดียวเขาไม่ได้เจริญวิปัสสนาญาณเขาไม่ทำอะไรที่ตามที่ว่าเนี่ย จิตใจก็ไม่สงบไม่สะอาดไม่อ่อนโยนไม่อะไรต่างๆเนี่ย เครียดมาก <laughs> จะดีขึ้นอันนี้ก็จะฝากผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายก็อย่าเอาอันนี้ไปคิดดูหลักคิดตัวนี้หลักคิดหลักธรรมตัวนี้ไปคิดพิจารณาดูสามข้อแค่นั้นเนี่ยไม่มากหรอกมันจะรวมหมดแล้วมัน คิดรวบยอดเลยสามข้อเนี่ยหลักกรรมหลัก เมตตาพรหมวิหารศีลแล้วก็หลักภาวนาหลักปล่อยวางเนี่ย ก็ชีวิตหนึ่งให้กระจายสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็มีความสุขแล้วไม่ต้องศึกษาธรรมะมากมายเป็นเล่มเป็นอะไรทั้งเล่มก็เอาแค่ได้เอาสามข้อนี้เข้าใจก็โอเคละ <laughs> คือไปเรียบเรียงนี้ลำดับดูว่า กรรม พรหมวิหารสี่และก็ภาวนาเป็นอะไรยังไงก็ลองดูเป็นหลักคิดอย่างหนึ่งนะแนะนำให้ไปคิดดู ในการดำเนินชีวิตอันนี้เป็นปัจจุบันธรรมนะ
ครับ ครับครับ
พระพุทธเจ้าท่านให้คิดเป็นปัจจุบัน ให้คิดอยู่ในปัจจุบันไม่ให้คิดไปฟุ้งซ่านในอนาคตหรืออดีตให้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยถ้าเน้นตรงนี้มีสติเป็นหลักปฏิบัติพื้นฐานคือตรงนี้แหละ
ครับ
ก็คือจะเป็นหลักปฏิบัติพื้นฐานก็คือให้เข้าใจตรงนี้เลย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ถ้าไม่เข้าใจสามข้อเนี้ยก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน <laughs> โอเคนะคุณเอมันคือธรรมะไม่ยากแล้วก็ไม่มากมายนะคุณเอนะ ฮัลโหล
ครับครับ
ฮัลโหล
ได้ยินครับ
สามข้อนี้ก็เป็นธรรมะที่เคยบรรยายมาแล้วแต่ว่ามาสรุป รวมให้เป็นหลักคิดสั้นๆเอาสามข้อนี้
ครับ
สำคัญที่สุดเลย
ครับ
ในการดำเนินชีวิตนะหลักกรรมหลักเมตตาหลักภาวนาเนี่ย
ครับ
คุณเอ คืออย่างเงี้ย สำหรับวันนี้นะเป็นการบรรยายเรื่องหลักคิดหลักธรรมก็ อาจจะมาให้หลักคิดกันแล้วกันเอาไปคิดดีพิจารณาดู
ครับดี
นะ
ครับ
ก็ให้ขยายด้วยตัวเองให้รู้แจ้งด้วยตัวเองอันนี้มีประโยชน์ที่สุดเลย
ครับ
สำหรับวันนี้ก็สรุปแค่นี้นะ
ครับ
หลักคิดในทางธรรมเป็นหลักคิดที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้สบายใจส่วนหลักคิดทางโลกไม่รู้จักจบสิ้น
อ่า
ผลก็คือเป็นทุกข์นะก็ลองคิดดูว่าโลกกับธรรมมันมีแนวคิดที่แตกต่างกันยังไงอะไรยังไงกันแล้วกัน
ครับ
คืออย่างนี้คุณเอพอดีมีผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล3ของอุดรธานีนะ
ครับ
พอดีรู้เขาเข้าไปทางเฟซบุ๊กคุณเอหรือยังไม่ทราบ
อ่า
เขาอยากรู้จักแล้วเขาบางทีเขาก็มีปัญหาเรื่องการศึกษาอะไรประมาณนี้นะคือเรื่องงานเขาอะนะ
ครับ
หรือเรื่องธรรมะอะไรก็แล้วแต่ คือเขาอยากศึกษาคุณเอโดยตรงทางโทรศัพท์อาตมาก็ไม่กล้าให้เขา <laughs> ก็เลยบอกให้ติดต่อทาง
ครับ
Facebook จะสะดวกกว่าไหม
อ๋อ ก็ ยังไม่เห็นมีใคร ครับ
เขาเข้าไปอ่านอยู่เขาเข้าอ่านอยู่
เอาละครับครับจะมี
อาตมาให้ Dhamma Talk ในเพจก็เลยบอกว่า
พระ เข้ามา
ถ้าเป็นเบอร์คุณเอได้ต้องขออนุญาตเขาก่อน <laughs> ไม่กล้าให้เขา เขาอยากคุยด้วยอะไรประมาณนี้นะ
ได้ครับ
เขาเข้าไปดูคุณเอในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์นะ
ครับ
เขาก็ชื่นชมยินดีเขาก็อนุโมทนากับที่คุณเอจัดรายการเนี่ยนะ
ครับ
คือเขาเครียดเขาเป็นผู้อำนวยการรู้สึกอายุ55แล้วล่ะ
ครับ
<laughs> เป็นผู้หญิง
ครับ
เขาไปอ่านธรรมะนี่ก็ดีขึ้นแล้วก็ชื่นชมคุณเอก็เลยบอกว่าติดต่อได้ไหมอาตมาเลยแนะนำไปทาง Facebook กันแล้วกันประมาณนี้นะส่วนเบอร์อาตมาไม่กล้าให้
อ๋อก็ ให้ดูก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราคุย
ก็เลยบอกว่าให้ติดต่อทางรายการนี้กันแล้วกันเพราะขึ้นเบอร์ไว้ใช่ไหม
ครับมีเบอร์
อาตมาแนะนำตรงนั้นก่อนเดี๋ยววันหลังเขาโทรมาก่อนกันแล้วกัน
นะครับครับ
เพราะว่าอาตมาให้เว็บไซต์เขาไปให้ Dhamma Talk ในเพจไป
ครับ
เขายินดีอนุโมทนากับคุณเอก็เลยอยากรู้จัก วันนี้เขามีปัญหาเรื่องงานที่เครียดเขาก็เลย อาจจะปรึกษาอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะ
ได้ ครับ
เขาเห็นเขาชื่นชมอยู่ก็โอเควันนี้พอดีบังเอิญมีงานนะคุณเอสวดมนต์ที่วัดหลวงปู่
ครับครับ วัดกองเพล
บุญเพลงทำกองเพลตอนนี้พระกำลังเจริญพุทธมนต์อยู่
ครับ ครับ เป็น
โอเคเดี๋ยวยังไง
งานอะไรนะครับงาน ออกพรรษาครับ
ไม่เดี๋ยวยังไงก็ค่อย ถามอีกเพิ่มเติมก็ได้ถ้าไม่เข้าใจนะ
ครับครับ
ส่วนการจะทำหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยอาตมาก็อนุโมทนาได้ยินดีด้วยให้ทำได้เลยแต่ว่าให้กระทัดรัดกระชับนะ
ครับ
สั้นๆ
คำสรุปความมา
คือ ธรรมะทั่วไปมันเล่มใหญ่ อันเล็กๆสั้นๆอ่านแล้วได้เนื้อหาเนี่ยอาตมาชอบแบบนี้ก็แล้วกันให้คุณเอสรุปสั้นๆให้คนอ่านอ่ะ
ครับได้ครับครับ
จะเป็นลักษณะกลุ่มปฏิบัติธรรมมากกว่าคือไม่เน้นที่ตัวอาตมาอาตมาไม่เน้นตรงนี้คืออาตมาถือสันโดษนะ
ครับ
ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพวกนั้นเท่าไหร่แต่ว่าเป็นธรรมะกลุ่มปฏิบัติธรรมก็ใช้ชื่อใช้รูปอาตมาได้เหมือนกันแต่เป็นกลุ่มปฏิบัติธรรม
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเอคิดว่ามันดีอ่ะมันคือไม่ได้เน้นที่ตัวบุคคลที่ตัวอาตมาไม่ได้เน้นตรงนั้น
อ่าอ่าเข้าใจครับ
โอเคนะคุณเอเข้าใจนะ
อ่าครับเข้าใจครับ
ถ้าคุณเอพร้อมหรืออะไรก็อาตมาก็อนุโมทนานะครับว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวอาตมาเจริญพุทธมนต์ก่อนนะ
ครับครับขอบ
โอเคอนุโมทนาสาธุ
ครับ
โอเค
ครับ
สงสัยรีบ <laughs> รีบมาก
หลวงพี่มาที่วัดถ้ำกองเพลของหลวงพ่อบุญเพ็ง
ครับ อ่า ครับก็ต้องไปสวดอะไรพวกนี้ด้วยมั่งเลยรีบ
ครับ ครับครับ
โอเคไม่มีอะไรแล้ววันนี้เนาะ
ครับครับก็ดีครับนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากคุณเอครับครับสวัสดีครับ
สั้นๆครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ